อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายน 2568 หลังจากนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทุกกลุ่ม ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐจากทางภาครัฐค่ะ มาตรการในการช่วยเหลือนะคะ มีวันที่เท่าไหร่บ้างเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น และได้รับเป็นเงินสดโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงิน 10,000 บาทแจกเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม วันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายนครึ่งหลังของเดือนเมษายนรับวงเงินอะไรบ้าง ล่าสุดนะคะ กลุ่มนี้มีการแจ้งออกมาแล้วว่า มีการปรับเพิ่มวงเงินเป็น 1,000 บาทต่อคนต่อรายเลย ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายน มีวงเงินอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ ส่วนหลายคนรอคอยแล้วก็ติดตามว่าการเพิ่มวงเงิน 1,000 บาทนั้นจะได้เมื่อไหร่ได้อย่างไร จะมีการจ่ายในเดือนเมษายน ซึ่งตรงกับวันที่ 30 เมษายน จาก 800 บาทเป็น 1,000 บาท ร่วมแสดงความยินดีไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ และที่สำคัญวันนี้เงินเข้าแล้วยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ พรุ่งนี้จ่ายเงินอย่างต่อเนื่องค่ะ 1 เมษายน 2568 ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน 14.5 ล้านคน จะได้รับวงเงินรวมทั้งหมดทุกรายการอยู่ที่ 1,545 บาท เรามาเริ่มกันที่วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค 300 บาท ส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทนาน 3 เดือน แล้วก็ค่ารถโดยสารประจำทาง 750 บาท รวมไปถึงนะคะ ใครที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ในส่วนของค่าครองชีพ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1 ครัวเรือนต่อ 1 สิทธิ์ก็จะได้รับสิทธิ์ด้วยเช่นกัน วงเงินนำมารวมกันทุกรายการในวันที่ 1 เมษายนสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ 1,545 บาท ร่วมแสดงความยินดีด้วยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนเมษายนเลย ในส่วนของการจ่ายเงินมีรายการที่เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้น มีรายการที่เป็นเงินสดแจกเป็นเงินสดกดออกมาใช้ได้ด้วยสูงสุดอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ รายการแรกค่ะก็คือนำเรียนให้ทราบแล้ว 1 เมษายน 2568 สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินรวมกัน 1,545 บาท ร่วมแสดงความยินดีด้วย นอกจากนี้นะคะในวันที่ 10 เมษายนค่ะ 3 กลุ่มเปราะบาง เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์แบบขั้นบันไดนะคะ 60 ปีถึง 69 ปีรับอยู่ที่ 600 บาท 70 ปีถึง 79 ปี รับอยู่ที่ 700 บาท 80 ปีถึง 89 ปีรับอยู่ที่ 800 บาท 90 ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ ส่วนการเพิ่มสวัสดิการแบบถ้วนหน้าต้องรอคอยติดตามการประชุมครม.และครม.อนุมัติ คาดการว่าจะใช้งบประมาณในปี 2569 หากเร็วสุดค่ะ ก็จะเริ่มในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 เลย ต้องรอคอยแล้วก็ติดตามนะคะ ตามมาด้วยเบี้ยผู้พิการค่ะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มด้วยเช่นกัน อายุต่ำกว่า 18 ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาท 18 ปีขึ้นไป รับอยู่ที่ 800 บาทค่ะ ซึ่งในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการตรงนี้ก็ต้องรอคอยติดตามการประชุมครม.และข่าวดีจากทางพม.ด้วยเช่นกันนะคะ ว่าจะปรับเพิ่มเป็นแบบถ้วนหน้าเมื่อไหร่อย่างไรค่ะ วันที่ 1 ตุลาคม 2568 นี้ก็จะมีข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้พิการด้วย เงินอุดหนุนบุตรนะคะคุณผู้ชมของทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ 600 บาทค่ะ วงเงินตรงนี้นะคะ 3 กลุ่มนี้รับในวันที่ 10 เมษายน 2568 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชน ในกลุ่มอสม และอสสทั่วประเทศค่ะสำหรับเงินค่าป่วยการการปฏิบัติหน้าที่ที่มีการส่งรายงานสมาร์ทอสม เลื่อนจ่ายจากวันที่ 15 เมษายน เนื่องจากว่าเป็นวันหยุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาจ่ายเงินเร็วขึ้นเป็นวันที่ 11 เมษายน 2568 ส่วนรายการหักขึ้นอยู่กับฌาปนกิจของอสม แล้วก็หน่วยงานต้นสังกัดนะคะ และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่ 18 เมษายน เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ใช้จ่ายในปัจจุบัน จะมีเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการอีก 200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ หากนำวงเงินไปรวมกันกับเบี้ยผู้พิการจะได้รับต่อเดือนอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะ และโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินรอบสุดท้ายจริง ๆ เลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป และในส่วนของการตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทในเฟสที่ 2 ปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินกระตุ้นเศรษฐกิจแจกเงินหมื่นเป็นเงินสด 10,000 บาทค่ะ ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้ว จะมีการจ่ายเงินโอนให้ในวันที่ 28 เมษายน 2568 นี้รอบสุดท้าย มีลูกบอกลูก มีหลานบอกหลาน ตรวจสอบเช็คสิทธิสถานะให้เรียบร้อย เตรียมความพร้อมรับเงินโค้งสุดท้ายค่ะ และนอกจากนี้ค่ะสำหรับเดือนเมษายนถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้ประกันตนนะคะ เงิน 1,000 บาทถูกโอนตรงในวันที่ 30 เมษายน 2568 นี้สำหรับเงินสงเคราะห์บุตรในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 ปรับจาก 800 บาทเป็น 1,000 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้แบบพร้อมเพย์กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะ เอาละค่ะ นี่คือตารางการจ่ายเงินทั้งหมดของเดือนเมษายน 2568 ที่นำมาฝากคลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ